พ th, you know ี่หนอวนนี่มาลบกายกัน ีสองมกพี่น้องไม่มาทันขึ้นชองปลายฮะฮะี้สองมปลายู้มนุกกาเห็นมันเลี้ยงน้พี่น้องเลี้ยันี่ก็เดี้ยเอาได้เลี้ยวเขาเลี้ยงเยด้วยเม่อากระเพราะว่าซามเดกกระเดี้ยเอาด้ีน้องก็ได้ซีลูกน กะออกแกตาเนาะพอได้ดำเดี๋ยว่าป้าไปเนี่ยมันก็พีปวดมันบอกว่า สบายดีพี่น้องสบายดีเนี่ยเที่ยงเที่ยงพี่น้องจะไปหยามบ่ายจนมาสีวายมั้พี่น้องเอ้ยสามคนแต่บิ๊กเนาะแกสิมาเฮ็ดแนวกินเพลยรพี่น้องวันนี้แมนูทิ่ง่ายสีนมาต้นหนึ่งสีนสีนมาเต็มตลาดปะโด่หนึ่งบ่หอดโด่หรออเป็ดฉีดแคได้สิมาปี๊ยกินพี่น้องปี๊ยกสวยพอกิน นักศ no <tekrar. S 3> ิษย nice ์ตามมาหูโหสีสีนบางลายพี่น้องเขาบอกเอาผีไอแม่น้ำพิงมน้ำิงกระดึ๊บเบ้องเาเอาเทงไห้แกศิษยอย่างมาเลยอี่าสิปีเห็ดนั่นกินเห็ดเจลพีอากินสลายดิแักิษยตามมาหูพี่น้องเห็ดนว่าแดงแดมากีนี่ เห็เลวนวแกวด้วยกันเชี่ยวยู่มขัวไม่ใบกมีเอ้ัน้องวแกวพี่อันนี่กะเกียดทำไมเฮ้ยเชดไมาทีพ่นน่ฝากไกก่อนพี่น่อย ลูกสาวก็ทำความสะอาดเยอะมียันโตอเอไปแลว้วก็สิต่ำหนุกแม่สิต่ำเอาส้างไหมแม่ชาเอาเมียนตู่ถวยสาวกระดรู้ขนาดอยากลงไปดกูกะนะแม่แม่บอกให้ลงย้ำเปลือน ปิ Wait, ่งน้ำแต่กะก้อยน้ำผีดอง้วิ้นต์าสิเดตปิ่งเพ็นพักกันเลยวะมีตะบักคุงน้ำบักคุงบท่นใส่เปนีซ้าบมีบีอื้อโธ่โองกะฮาโีปรับเลยอเนี่ดิเด้อตโอ้โเขาปุ่นเขเป็นตาแสีบเนาโอเคอันนี้ กินข้ามือเกาะป่ะสักทีเกาะนใ่บวงขอใ่เอาบวงเอ้้ว่บ่วงม่กตอนคัสการไ้ตอนอีเมพี่เห็นบ่วงบ่วงมันเสียงใช่เสียงินเสียงมาจ้ามาิงโบแมมนมาคุ้งกับขัาปุ่นผู้เสียงไปตือนะะกตืนลยวะละละติง นน่ำลนะบาสบายดีนะสบายดีที่สล่เก็บยวบายมุกน่พี่น้องเอมีแตคนหิวสาวอมเฮ้ยกันนะสามปาีนนกินลายทาเล่นแต่พองจะกินน้ำลายทาลย เราได้นีพี่น้องเลยบ่ไร้ยมื่อวานนี่แกกินน้ำลายทาเห็นตะักขู่นน้ำลายแกะงน้ำลายเจสมเทียนั่งนี่ก็นั่มามพ่อพ่แม่ให้เปนสิ่่อ้กัดรกกะสกัะยางตรนี้นมันสินเอ็นมันเจาะชกัดเทียบขวดอะไรอยู่วะเออยืมอไหนรก

ก็มุสุปูแล้วผักกาดมิสตาผักกาดดอกหรือปไว้ก็ได่่็ได้มาคคยเห็นผักกาดกันนะครูผักกาดได่ผรกกาลเปลี่นดาบปลามาเด้อพี่หน่อเป็นปลาที่กินเขาอัน่ี้จ้ะอ๋อบังคนมาเลยน้ำน้่ยังไง

เปลเีงเล่ยขาเี่ยลดเนาออกจางน่องกนะกาโต้น้ำคินอยากเผากันได้มหน่อย่อยสิกระ

ใช่หน่อยจะกินอะไรจะแหงสองเสี้ยนน้ำของเราลงมาลุ่มฮะตัดผาามาย่ามแดงเนาะพี่น้องตอนนี้กระลุงดกกะคือเกาเนาะกินเขาได้กับกระลุงเลยพี่น้องไปพักพอน้อยหนึ่งเนาะพอปลาคุ้มสิผ่าให้มันเดือดตะกานะพี่น้องพอได้ดำให้มันเรียบร้อยเนาะยี่ห้อ่วงน้าแม่น้ำขิงดำด้วยพี่น้องมีแต่ขี้ต้มหมดเลยท่าขี้ ช่วงนี้ก็ยุตเตเดตเนี่ยเขาพาเพื่อเดิดนหน,นาก็ากระไดะพี่น้องไอเกือบประเด็งย่างอยู่สีประเด็งกันย่างอยู่ย่างโดนหน่อยหนึ่งนาะเพราะว่าเม่น้ำคิงสิเมื่อน้ำดังนะพี่น้องไอโดนกับหนกซาเพื่อ,อกับเมืออ่อก่อนนะเพราะว่าเม่น้ำคิงสิเมื่อสีครับๆในมือนี้เพราะว่าสิคุม้มให้มันเด๋อเนาะให้มันเด๋อในมือนี่ละอื่นจใกสิบริโออกมากนะเด๋อมันทัวซะ <laughs> น้าคอยดำให้อเอ็งได้กโกะ สิคลุ่มห้มันเด่พี่เนาะเบิ่งมืดทึงดำทึงแตกพี่น้องเอ้ยมันค่อยๆสามสีสามเดี๋ยวเข่ากันจะกะเป็นตากระเวิดเนาะสามเดี่ยวก็มีแหงเนี่ยป่ะพี่น้องเดี๋ยวไปลกกะก่อนเท้ให้มันเดวเนาะ ใส่เมื่อซี่คำคำผัวเด็กไปน้ำทิ้งกันนะย่างเมื่อเนาะเพราะว่าลูกสาวเมื่อก่อนนะที่ผัวผาบอลไดเมื่ออยู่กระโพอเดี่ยวยยออเ,ยเลยพี่น้องเดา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 สุดท้ายวันนี้ก็มาถึงบ่อลน,นันโบเอาเนาะพี่น้องเออบอลลูกขนาะดมันก็อยากห่างๆนี่ก็เออกับปลามันซะกับเมื่อยเนี่ยกับปนิ ดก nhà ผมกับประธานประนสี่เห no, nah ียมเฮือยแห่งกับเบิร์ตประสิ่เหียมเฮือแห้งกับเบิร์ตพี่น้องเอ้ยมีแห้งเหงาเหงาดีใจปัญยังเดวสามเขาอ้ยเมื่อยดกอยู่ใบใบดึงอยู่ใบใบแต่สาวผู้เนาะจอดอยากให้มันเดี่ยวเฮ้ยยังแต่ลำน้อยหนึ่งค่ะ พาให้ชงแถวพุนเหตุซะไม่น้ำคิงส์สิได้มืออ ago มันคำเลยดิอ่ะอับหนามอาบหน่อยให้ดูกซาวอีกหนึ่งเขานึ่งหนามอีกเนาะกะาดีเล้วพี่น้องในมันทางเลยย่างดำน้อยหนึ่งพอดีกะตัวบนในมันบอกนี่เด้พอดีนี่ไถเนยเนี่ยมันเดี่ยวบอลอันนี้เดะบอลมันยยใหญ่เห็นนะ ยังแต่สามมันยอบมันเห็ดดีใจที่สุดเลยเมือ่อยค่ะพี่น้องเจ็บเอวเนาะเด็บเบาพี่น้องตะเบนงอิอยผู้ละไรนี่เปลี่ยนเส้อผาล่างโตก่อนมีตะขีดต้มเมื่อก่อนเด้อพอเราคิวเขาเมื่อพี่น้องออกมาเนาะมัมีแห้ง ดีใจเหี่ยวๆหี่วเดี่ยวสามข่าวนาะพี่น้องเบิองหน้าเมืองรังมือเบิองมือดกกะมันจะเป็นดำดำจังนีเนาะพี่น้องขีดตุ้มนะกระเด้อปวข้าวน้าหมูจักเถื่อพี่น้องเอ้ยสามเดืน่ะเดี่ยวน่ะน้าดำอึมอึมนากระเด้อจบบุญงามน้ำหมูโอ้ยเจ็บอันนี้ก็พ่อปวด อ,อย่างเมื่อพี่น้องสามสี่หกที่อันกับพุทธตกผูตะเวนกันละเขีว่าโบมีน้ำเสียงเกือบมานน้ำคิง จมเขียดตะเอกหอพี่น้องเอ้หาหมุงนะตอนนี้เวลาประมาณหาหมุงปลายหาหมุงตะเวนยนพอดตกผู้อยผุพอดีหัเที่ตะเวนตกผุพอดีอันนี้หน้าเขาหนะพี่น้องหน้าบานขึ้นกันได้หน่งามขนาดเชียงเกือบแม่น้ำคิ้งด้วยพี่น้อง xa nó và cả xa ắm à. này. 3-4ເດືອນພີ່ນ້ອງທະມີກໍບໍ່ຊິໃຫ້ອ້າຍ ડો ນມາເອົາກໍເອີຍະຍັງນໍາດຸກລົ້ມເຕົ້າເພິ່ນເນດຍ່ືອົາພນຕຄື່ແິດິດິບໂພງສໍາີດີດ້ເອົາພ อีพี่หนานะาพาไปกระล่างใจในะเด้อบายบายพี่น้องเมื่อยได้แต่ก็ดีใจเดี่ยวนะอะไรพี่น้องเดี๋ยวสามเขา